สลดคุณตาวัย 73 ปีนเก็บยอดขี้เหล็กไปให้เมียขาย พลัดตกสระน้ำดับ เมียเผยผู้ตายหายไปนานผิดปกติ จึงแจ้งเจ้าหน้าที่ช่วยตรวจสอบพบกลายเป็นศพ สอบถามเมียผู้ตายให้ข้อมูลว่า
ครับ
ประมาณตี 9 ตี 9ออกมานี่
9 โมงเช้า
ค่ะ9 โมงกว่าๆนี่แหละ
ปกติแกออกไปไหนอะครับ
ออกมานี่อ่ะออกมาหาผัก
มาหาผักหาอะไรมาทุกวันเลยนะ
มาหาตรงนี้ค่ะ ค่ะแกบางทีก็ไม่ได้มาอีก3-4 วันก็มาทีแค่นั้นแหละแกก็หาข้างๆบ้านนั่นแหละก็กลับตี
อืม อืม
10ตี 11ก็กลับแล้ว
อืม
ไม่รู้ยังไงวันนี้ปกติมากเลยเก้า
อ๋อปกติสมมุติว่าออกจากบ้านสัก9 โมง 10 โมง11
ค่ะ
โมงก็กลับแล้ว
11 โมงก็กลับค่ะ
อืม ผักแกมาหาไปขายหรือว่าไง
ค่ะหาไปขายค่ะ
อืม
หาไปขายใน
แต่วันนี้ผิดปกติแล้ว
ผิดปกติใช่ไหม3 โมงป้าว่าเออผิดปกตินะที่จริงที่กลับ11 โมงแล้วเนี่ยป้าไปกินข้าวใช่ไหม
เออ เออ
พอตี 3ไม่รู้หรอกตี 3ที่จะกลับไหมก็เลยป้าก็เลยเอะใจก็เลยมา
เออ
พอดีเจอน้องพอดีให้น้องมาส่งแล้วมาดูที่นี่ถึงก็เห็นรถเข็นรถเข็นตรงนี้ถึงมี
อ๋อรถเข็นแกอยู่ใช่ไหม
ค่ะอยู่ตรงนี้มีใบยะนาง ถึงก็มีขี้เหล็กอยู่ตรงนั้นที่ต้นไม้อ่ะที่ต้นขี้เหล็ก
อืม อ๋อ
ค่ะ มันมีถุงอยู่
อืม
ถึงมีไม้ไผ่มัด
แล้วปกติลุงแกไปไหนมาไหนคนเดียว
คนเดียว
แล้วแกพกโทรศัพท์ไหม
ไม่พก ส่วนมากแกพอถึงเวลาแกก็กลับ
อ๋อคือโทรศัพท์ โทรศัพท์ก็ไม่พก
จ้ะ จ้ะ
เราก็เลยไม่รู้อยู่ไหนเลยตอน
ค่ะนั่นแหละถ้าว่าพกบางทีแกก็ไม่ได้
แต่แกไม่เคยไปไหนเลยใช่ไหม
ค่ะไม่เคยไปไหนไปไกลๆแกก็มานี่มาบ้านพี่มาบ้านญาติญาตินี่แหละ
อ๋อ
คนรู้จักกัน นับถือเหมือนญาตินั่นแหละนะ มันตอนนั้นนะที่ไปโรงพยาบาลแกชักอยู่ทีหนึ่งแกชักอยู่ที่ตลาดสดมหาราชนั่นแหละ
อ๋อแกเคยเป็นลมชักใช่ไหม
ค่ะแกไม่เคยเป็นแต่เพิ่งเป็นนั่นแหละเพิ่งเป็นชักเลยอะชักแข็งเลยวันนั้น
ช่วงหลังเนี่ยนะ
ช่วงหลังนี่ไม่เป็นพอหายนี่ก็ไม่เป็นเลย ไม่เป็นพอหายพอกินยาไม่กินยาแล้วก็หายเลยอ่ะ
เนี่ยเจอแล้วเสียใจด้วยนะป้านะ
จ้าขอบคุณจ้ะขอบคุณมากมากจ้าจ้า
ครับจ้า
ได้